หายใจเห็นไหมยกคือหลอก นะครับหลอกคือลวงนะครับ พอเขาจอปั๊บนับ1 2ไป เข้ามาเซตท่าไว้ก่อน กดข้อศอกลงให้ค้างไว้แค่นี้ ดีเห็นไหมตามองมาข้างหน้านะเราต้องคุมเขาเห็นไหมตอนนี้ดูธรรมชาติเห็นไหมผมเสียหลัก ต่อไปตอนนี้เราก้าวมาแล้วนะต่อไปถอยพร้อมดึงไปที่เอว ปลดอาวุธไปดึง ถอยใหม่แล้วดัน เข้าไปปัดไม่ให้โดนแทงถ้าเขาพุ่งเข้ามามันจะไปนู่น นะ1 2นะไม่ให้โดนแทงไม่ให้เขาแทงซ้ำนะครับ3เตรียมตัวล็อกจริงๆมันล็อกได้แล้วแหละ จริงมันล็อกได้แล้วแหละ4 9และถอยจังหวะที่เราก้าวแล้วถอยเราปลดเราดัน เข้ามาครับเห็นไหมยอมให้เขาตายใจพอเขาเผลอไม่ให้โดนแทงไม่ให้แทงซ้ำนะปลดอาวุธ ตอนนี้อาวุธอยู่ในมือผมแล้ว ผมพร้อมควบคุมนะผมจะหลบหลีกไปด้วยเพื่อไม่ให้เขาตอบโต้ก้าว ปัดมือนี้ลงดูไม่ต้องเดินไม่ต้องถอย ดูเห็นไหมเพื่อให้เห็น การใช้งานของผมชัดขึ้น พออาวุธมันเข้ามาใกล้พอก็เผลอ ไม่ให้โดนแทง ไม่ให้เขาแทงซ้ำ ไม่ให้โดนแทง ไม่ให้เขาแทงซ้ำนะยืนสมดุล ให้ดีนะครับไม่ให้เขาดึงแขนไปใช้ กุมข้อศอกเขา เห็นไหมมันจะกระชับและกุมไม่ต้องกลัว นะครับ9กดแขนเขาลง ถอยพามาที่เอวเราเขาจะปลิวตาม ดันออก ยืนตั้งการคุมเชิงให้เขากลัวเรา ถ้าเรามีทักษะเรื่องของการใช้อาวุธก็ไปใช้ไม่ถนัดก็เปลี่ยนมือ เห็นไหม มันง่ายครับ เห็นไหม
โดนได้จะเอ้ยโดนได้จะเอ้ย
มันง่ายอ่ะที่จอปั๊บเราเริ่มนับ1 1 2และ3ตอนนิดนึงมองมาทางผมเพื่อให้มั่นใจว่าเราคุมฝ่ายตรงข้ามได้ ต่อไปถอย ดึงผมลงไป เห็นไหม ย่อลง ดัน ย่อลงเล็กน้อย ดันไปทางนู้น ตั้งการยืนให้มันน่ากลัว เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่อาวุธอยู่ในมือเราแล้ว คุมไว้ก่อนนะ โอเค จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบิดได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนี่คือในส่วนของปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้